ที่พบพันธุ์ไม้ชนิดใหม่ของโลก ได้แก่ ต้นจิกไทย เป็นพันธุ์ไม้ถิ่นเดียวของไทย พบเฉพาะที่แก่งลำดวน ขึ้นในป่าดิบแล้งริมลำธาร นอกจากนี้แก่งลำดวนยังเป็นสถานที่ที่พบปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีกุ้งจำนวนมากมายมหาศาล ได้พร้อมใจกันขึ้นมาเดินทวนกระแสน้ำบนลานหินบริเวณแก่งลำดวน ในช่วงฤดูฝนระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายนของทุกปี ซึ่งมักจะพบปรากฏการณ์นี้ในช่วงเวลากลางคืน กุ้งเหล่านี้ต่างพากันมุ่งหน้าสู่พื้นที่แหล่งต้นน้ำลำโดมใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ต้องฟันฝ่ากับอุปสรรคระหว่างทางมากมาย เพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ และภารกิจนี้ยังเป็นความลับของธรรมชาติที่รอให้เราเข้าไปค้นหา